อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันนี้อ่าซ่อม MPPT นะครับนี่ของค่ายนี้นะอ่า งานดีมากนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดเลยนะครับ ต่อไฟเข้าจอเงียบสนิทนะครับ นี่ดูบอร์ดด้านในคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกทีนึงนะครับ เบื้องต้นก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่งานดีมากนี่ตัวนี้นะครับ MOSFET สามชุดเลยนะครับมี opto drive นะครับดีมากนะครับดีงามมากตัวนี้แกน boost สามตัวนะครับสเปค หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับเต็มๆแน่นอนแบบนี้นะ เบื้องต้นนะครับอาการเนี้ยถ้าเปิดไม่ติดเลยนะครับ ก็ให้เช็คภาคจ่ายไฟก่อนเลยนี่ ภาคจ่ายไฟอยู่ละแวกนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไล่เช็คภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ ไม่ได้จับมือพาซ่อมนะนะครับ งานเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆหน่อย ซ่อมเสร็จก็มาสรุปอาการให้กันฟังนะครับ ว่าเสียจุดไหนซ่อมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่เช็คภาคจ่ายไฟก่อน เพราะว่ามันไม่ติดอะไรเลยนะครับ ภาคจ่ายไฟมีปัญหาแน่นอนแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้มาสรุปอาการกันนะครับ หลังจากที่ได้ตรวจเช็คตรวจซ่อมไปนะครับ ปรากฏว่าภาคจ่ายไฟมันไม่ได้เสียนะครับ ที่มันไม่ทำงานตอนแรกก็เข้าใจผิด นึกว่าบอร์ดนี้ใช้ไฟเลี้ยงจากแบตนะครับ อ่าภาคจ่ายไฟป้อนไฟแบตเข้าภาคจ่ายไฟก็เลยไม่ทำงานเช็คไปเช็คมาบอร์ดตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงชุด supply จากฝั่ง พี วี นะครับ ทีนี้ว่า MOSFET มันช็อตอยู่นะครับ ต่อ พี วี เข้ามันก็เลยอ่าเปิดไม่ติดเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยอ่าแจ้งมาว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็เพราะว่าไฟฝั่ง พี วี มันช็อตอยู่นั่นเองนะครับ ภาคจ่ายไฟก็เลยทำงานไม่ได้นั่นเองนะครับ ที่ตรวจเจอก็จะมีนี่นะครับ มี MOSFET ช็อตแล้วก็มีไดโอดนะครับนี่มันจะมีทั้งไดโอดแล้วก็ MOSFET นะครับที่ทำงานร่วมกันเนาะ สรุปก็คือ MOSFET ไดโอดช็อตก็เปลี่ยนชุดนี้ไปก็น่าจะใช้งานได้นะครับช็อตแค่ชุดเดียวนะครับ ฝั่งนี้ไม่ช็อตนะ อ่าโอเค เดี๋ยวตรวจซ่อมแล้วมาว่ากันอีกทีนะครับ อ่าทีนี้มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนอุปกรณ์ไดโอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อ่าทดสอบเครื่องนะครับนี่ จอติดปกติโอ้ backlight อาจจะสว่างหน่อยนึงนะครับนี่ตอนนี้ก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ทดสอบชาร์จอยู่ ห้า แอมป์ตอนนี้ หรือประมาณ สองร้อย กว่าๆเกือบ สามร้อย วัตต์นะครับนี่เครื่องทำงานปกตินะครับ อ่าป้อนฝั่ง พี วี มาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าโวลต์นะครับนี่นะกระแสตอนนี้กินอยู่ สอง แอมป์ฝั่ง พี วี นะครับแรงดัน สี่สิบแปด โวลต์ตอนนี้ถูก boost ขึ้นเป็น ห้าสิบสาม โวลต์นะครับตามที่ตั้งไว้นะอาจจะตั้งไว้ต่ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มกระแสดู นี่สาม แอมป์ นะ โอเค ตอนนี้ก็กิน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ สองแอมป์กว่าๆนะ MPPT เนี่ยมันจะคำนวณกำลังวัตต์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเมื่อกี้กดเพิ่มกระแสเป็นสามแอมป์แล้วนะครับสักพักมันน่าจะเริ่ม จูนกระแสใหม่จูนค่ากระแสค่าแรงดันเพื่อให้ค่าพลังงานได้มากที่สุดณขณะนั้นนะครับเดี๋ยวคงปรับ จูนใหม่นะ โอเค ตอนนี้เครื่องก็ทำงานปกติเรียบร้อยนะครับไฟแสดงสถานะชาร์จปกตินะครับหน้าจอติดค่าพารามิเตอร์ต่างๆโชว์ปกตินะครับ อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อม MPPT เจ้าตัวนี้นะครับอ่าก็ว่าจะรีวิวนะครับแต่งานเยอะซะเหลือเกินนะครับคงได้แค่คร่าวๆประมาณนี้นะครับเท่าที่สังเกตอุปกรณ์เกตอะไหล่ต่างๆแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างน่าใช้นะครับค่อนข้างน่าใช้เลยควบคุมระบบตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ยัน สี่สิบแปด โวลต์สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตามสเปคนี่ ที่เขาระบุไว้เลยนะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ได้หมดนะครับค่ากระแส max charge ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ พี วี max ที่ เหมือนจะนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โวลต์นะครับอ่าก็คือต่อแผงได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โวลต์นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเกรดอ่าพอดีใช้นะครับต่ออนุกรมแผงเนี่ยประมาณสี่แผงอ่าไม่เกินหกแผงประมาณนั้น สี่ถึงห้า แผงก็กำลังดีนะครับก็แนะนำที่ประมาณสี่แผงก็กำลังดีนะครับอนุกรมสี่ประมาณนี้นะครับอ่าก็ขนานกันไปหลายๆสตริงนะครับ หรูหราหมาเห่านะราคาเท่าที่ไปสืบมาก็ประมาณ อ่า แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ งานดีนะครับบอกเลยว่างานดีตัวนี้นะครับน่าสนใจมากเนาะก็คงจะรีวิวปนงานซ่อมคร่าวๆประมาณนี้นะครับคงไม่ได้รีวิวเจาะลึกการตั้งค่าอะไรไปมากกว่านี้สำหรับรุ่นนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ